กรีนอัษฎาพรโพสต์นั่งชมวิวกับหนุ่มเกาหลีก่อนถูกถามใช่เปิดตัวแฟนใหม่ไหมสำหรับกรีนอัษฎาพรก่อนที่จะบินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่เกาหลีใต้ก็ได้ตัดสินใจประกาศว่าปิดฉากรักเก้าปีกับธันวาสุริยจักรทั้งน้ำตาผ่านทางรายการแฉแต่เป็นการเลิกกันด้วยดีและหลังจากนั้นไม่นานนักสาวกรีนอัษฎาพรก็ได้บินลัดฟ้าไปต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะเป็นการไปเรียนทางด้านภาษา สามถึงสี่ เดือนล่าสุดสาวกรีนได้โพสต์ภาพนั่งชมวิวอยู่กับหนุ่มปริศนาพร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ที่เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีพร้อมแคปชั่นเอาไว้งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันใหญ่ว่าเอ๊ะยังไงกันแน่เปิดตัวแฟนหรือยังไงอะไรเล่าซิสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอฟังจากสาวปากกรีนเองค่ะ